วันเสาร์ที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2548 เป็นการบรรยายมหาปรินิพพานสูตร โดยท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ ที่ศูนย์วิศวกรรมกรมชลประทาน จัดทำโดยกองทุนธรรมนิธิ เพื่อการอนุรักษ์พระธรรมวินัย
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน บ่ายวันนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้ฟังพระสูตรมหาปรินิพพานสูตร ซึ่งอยู่ในทีฆนิกาย มหาวรรค ขึ้นชื่อว่าพระสูตรในทีฆนิกาย นั้น ก็เป็นธรรมดาว่ามีเนื้อความยาวมาก และในบรรดาพระสูตรในทีฆนิกายด้วยกัน มหาปรินิพพานสูตรนี่แหละ ยาวกว่าเพื่อนมีเนื้อหาสาระมาก ประกอบด้วยหมวดธรรมต่างๆมากมาย บางทีถ้าหากว่าท่านไม่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้น เกิดจะมาฟังเอาตอนใดตอนหนึ่งท่านอาจจะเข้าใจว่ากำลังเรียนสูตรอื่นก็ได้เพราะว่า ธรรมหมวดนี้ก็ปรากฏอยู่ในสูตรอื่น เช่นว่าเกี่ยวกับโพชฌงค์เจ็ด ก็อยู่ในโพชฌงค์ สูตรนั่นก็มี นะครับ อย่างนี้เป็นต้น มหาปรินิพพานสูตรรวบรวมหมวดธรรมไว้มากมาย เป็นการกล่าวถึง พระจริยวัตรของพระพุทธเจ้าในสมัยใกล้ปรินิพพาน ว่ามาตามลำดับเลยนะครับจนกระทั่ง ประทับ อยู่ระหว่างต้นสาระทั้งคู่รอการปรินิพพานและในที่สุดก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไป พอถึงระยะนั้นถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย จะเกิดหลั่งน้ำตาอาลัยการจากไปของพระพุทธเจ้าขึ้นมานะอย่าได้มาโทษผมเป็นอันขาด คือว่าในความรู้สึกของเราจะต้องเป็นไปในลักษณะนั้น เป็นแน่นอน คนที่ประเสริฐสูงสุดในโลกที่ยิ่งไปกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ เพราะฉะนั้นการจากไปของ พระองค์ย่อมเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียดาย แก่คนที่รู้คุณค่าของพระองค์เป็นธรรมดา ไม่ว่าโลกนี้หรือโลกอื่น คนที่ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไม่มี อย่าว่าแต่ยิ่งกว่าแม้เสมอเหมือน เท่าเทียมกันยังไม่มี เพราะเหตุนั้น เมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว กว่าจะอุบัติอีกสักพระองค์หนึ่ง ต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องรอกันอีกนาน พระศรีอริยเมตไตรนั้น อย่าไปเข้าใจว่า เพราะอายุพระศาสนาของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาของเราสิ้นสุดแล้ว พระศรีอานจะมาทันที บางคนยังเข้าใจอย่างนี้อีกนานนักหนา อย่าไปนึกถึงเลยนะครับเห็นบางคนตั้งหน้าตั้งตารอพระศรีอาน นะมาฟังธรรมก็ไม่ค่อยจะใส่ใจเอาเหตุเอาผลสักเท่าไหร่ ค่อยไปเอากันจริงๆจังๆตอนพระศรีอานมากะว่าอย่างนั้น อีกนานนะครับ และถ้าหากว่าใจเป็นอย่างนี้อยู่ก่อน พระศรีอานมาก็จริงๆจังๆก็อย่างอีกนั่นแหละนะเอาไว้พระพุทธเจ้าองค์ถัดไปเถิดและก็ประมาทต่อไป แต่ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเคร่งครัดในการฟังเป็นอย่างดี มหาสมุทร ไม่ยอมอิ่ม ไม่รู้จักอิ่ม ด้วยน้ำ ที่หลั่งไหลมาจากทิศทั้งปวงฉัน ใด ไฟ ไม่รู้จักอิ่มเชื้อ ฉันใดพระราชาไม่รู้จักจะอิ่มด้วยแว่นแคว้นฉันใด ท่านทั้งหลายก็ไม่รู้จักจะอิ่มด้วยการฟังธรรมฉันนั้น เพราะฉะนั้นก็นับว่ามีชาติเป็นบัณฑิต เพราะท่านพูดถึงบัณฑิตไว้เหมือนกันว่าเป็นผู้ไม่รู้จักอิ่ม ด้วยการฟังธรรม มีเรื่องราวเริ่มต้นอย่างนี้ว่าเอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค เสด็จ ประทับอยู่บนภูเขาคิชกูฏ ใกล้กรุงราชคฤห์ ก็ในสมัยนั้นแล พระเจ้าอาชาตศัตรูผู้เป็นใหญ่ในแคว้นมคธ พระโอรสของพระนางเวเทหี มีพระราชประสงค์ จะเสด็จไปปราบปรามแคว้นวัชชี พระองค์รับสั่งอย่างนี้ว่า เป็นความจริงว่าพวกเจ้าวัชชีทั้งหลายเหล่านี้ มีฤทธิ์มากอย่างนั้นมีอานุภาพมากอย่างนั้น เราจะขอถอนทำลายแคว้นวัชชีเสีย จักทำแคว้นวัชชีให้พินาศจักทำแคว้นวัชชีให้ถึงความย่อยยับ คุมแค้นมาตั้งนาน นะปรากฏว่า หลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นพระราชนก <coughs> สิ้นพระชนแล้วด้วยการกระทำของพระองค์อันนับว่าเป็นปตุฆาต พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน แล้ว นะต่อมาไม่ช้าไม่นาน ก็ รุกรานแคว้นวัชชีจะยึด ไว้เป็นส่วนหนึ่ง ในพระราชอาณาจักร ปรากฏว่าทำการไม่สำเร็จ หลายครั้งหลายหนที่ยกทัพไป นะก็ไม่อาจจะเอาชนะพวกวัชชีได้ พวกวัชชีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเจ้าลิชวีก็ได้ ถ้าเรียกวัชชีก็เรียกไปตามแว่นแคว้นชื่อของแว่นแคว้น ก็ทรงคุมแค้นอยู่ว่าสักวันจะต้องจัดการให้ได้ อีกอย่างหนึ่งในอรรถกถานั่นแหละ ท่านบอกว่ามันมีที่อยู่อย่างหนึ่ง อยู่ระหว่าง แคว้นวัชชีกับแคว้น มคธ ขอบเขตไม่แน่นอน ว่าเป็นของใครตก อยู่ใน อาณาจักรของใครเขตของใคร ดูเหมือนว่า บริเวณนั้นโยชน์หนึ่งครึ่งโยชน์เป็นของแคว้นวัชชีอีกครึ่งโยชน์เป็นทางของแคว้นมคธ เป็นที่ที่มีรัตนะอันมีค่ามากมาย นะหลายครั้งหลายหนที่รัตนะร่วงหล่นมาจากภูเขา ท่านพูดแต่ว่ารัตนะของมีค่าก็คงจะเกี่ยวกับว่าเป็น พวกเพชรพลอย นะทับทิมอะไรทำนองนั้นนะครับ พอทรงหมายพระทัยว่า จะให้พนักงาน ไปเก็บเอารัตนะเหล่านั้นมาไปรวบรวมรัตนะเหล่านั้นมาก็ปรากฏว่าทางวัดชี ถึงหัวหาดซะก่อน <laughs> ไปถึงก็เจอแต่ที่ดินว่างๆเปล่าๆ ก็ต้องรออีก แต่ละปีมันก็มีครั้งหนึ่ง เข้าใจว่าคงจะเกิดจากการถล่มทลายของภูเขา แต่ละปีก็มีครั้งหนึ่ง ก็ไม่ค่อยทันพวกวัดชี ข้อนี้ก็เป็นเหตุหนึ่ง ที่ทรงหมายพระทัยเอาว่าจะต้องไปตีแคว้นวัดชีให้ได้ เมื่อไม่สำเร็จ ก็ถึงกับ ทรง ออกพระโอษฐ์ ตรัสอย่างนี้ว่า ถึงมีฤทธิ์มากอย่างนั้นมีอานุภาพนั้นอย่างนั้นเราก็จะถอนทำลายเสียจะทำให้ พินาศจะทำให้ถึงความย่อยยับ ครั้งนั้นแลพระเจ้าอาชาตศัตรูผู้เป็นใหญ่ในแคว้นมคธพระโอรสของพระนางเวเทหี พระนางที่เป็น พระชนนีของพระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยนะครับความจริงก็เป็นน้องสาวของ พระเจ้าปเสนทิโกศล เพราะฉะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็นับว่าเป็นลุงของพระเจ้าอาชาติศัตรู ตรัสกวัสสการพราหมณ์ชื่อนี้เราก็คงได้ยินแล้ว สมัยที่ยังเรียนหนังสือ ผู้เป็นมหาอำมาตย์ของแคว้นมคธ ว่าขอเชิญท่านพราหมณ์จงไปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วถวายบังคมพระโยคลบาท พระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว กราบทูลถามถึงความไร้พระโรคาพาธ ความคล่องแคล่วพระองค์ พระกำลัง รวมทั้งการทรงพระสำราญตามคำของเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นใหญ่ในแคว้นมคธ ต้องย่อเสียบ้างนะครับ เพราะว่าเหมือนกันไปหมดคำพูดซ้ำๆกันไป เอาแค่นี้ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรู ขอถวายบังคมพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาค ด้วยเสียงกล้าวขอทูลถามถึงความ เป็นผู้ไร้พระโรคาพาธหรือว่าความเป็นผู้มีโรคน้อย ของพระองค์ ขอให้พูดอย่างนี้ และท่านก็จงกราบทูลอย่างนี้ด้วยว่า พระเจ้าอาชาติศัตรู นั้นมีพระราชประสงค์จะไปปราบปรามแคว้นวัชชี พระองค์ รับสั่งอย่างนี้ว่า เป็นความจริงว่าพวกเจ้าวัชชีทั้งหลายเหล่านี้มีฤทธิ์มากอย่างนั้นมีอานุภาพมากอย่างนั้น เราจะขอถอนทำลายแคว้นวัชชีเสียจากทำแคว้นวัชชีให้พินาศ จากทำแคว้นวัชชีให้ถึงความย่อยยับ อย่างนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์คือรับสั่งกับท่านอย่างใด ท่านจงจำเอาคำพยากรณ์นั้นมาให้ดี แล้วมาบอกแก่เราเพราะว่าพระตถาคตเจ้าทั้งหลายหาตรัสสิ่งที่ปราศจากความจริงไม่ คือตรัสแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ อธิบายตรงนี้ซะก่อนนะ คือพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นทรงดำริแล้วเห็นว่า ไอการที่จะรุกรานพวกวัชชีด้วยกำลังเห็นท่าจะ สำเร็จได้ยาก เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีอื่นที่ไม่เป็นการ ใช้กำลัง อันเป็นเหตุให้ สิ้นเปลืองลี้พลผู้คนล้มตายกันมากมาย ก็พระตถาคตไม่ตรัสสรรเสริญการเข่นฆ่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาครับสั่งถามเรื่องนี้ก็อาจจะได้อุบายอะไรอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งที่อาจ จะนำมาใช้ เอาชนะพวกวัชชีได้โดยที่ไม่ต้องรบราฆ่าฟัน อย่าลืมว่าเวลานั้นพระเจ้าอาชาติศัตรู ทรง มี ไตรสรณคมแล้วถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะแล้ว เกี่ยวกับว่า พอปรงพระชนชีพพระชนกใหม่ๆก็ทรงร้อนพระทัยว่าเราได้ทำบาปมหันต์ ไม่อาจจะมีใครดับความเร่าร้อนของเราได้ ก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าประสงค์จะให้พระองค์แสดงธรรม ดับความเร่าร้อนพระทัยของพระองค์ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงให้ ทำให้ฟัง ธรรมเทศนานั้นเป็นพระสูตรเรียกว่าสามัญญผลสูตร ว่างๆก็จะ ไม่ทราบว่าตอนไหนว่างนะ ก็จะชักมาแสดงให้ท่านฟัง ไปอยู่ในทีฆนิกายเหมือนกัน คงจะยาวนักหนาอีกเหมือนกัน จบพระสูตร พระเจ้าอาชาติศัตรูถ้าหากว่าไม่ทำอนันตริยกรรมครอบ ปิตุฆาตมาก่อนจะสำเร็จเป็นพระโสดาบันทีเดียว แสดงว่าปกติพระองค์ทรงมีพระปัญญาไม่ใช่น้อย แต่ถึงไม่สำเร็จเป็นพระโสดาบันคราวนี้ พระทัยของพระองค์นั้นนะก็จดจ่ออยู่แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ไม่เห็น สิ่งประเสริฐยิ่งไปกว่ารัตนสามนี้ในโลก สิ่งประเสริฐอื่นๆนั้นนะครับ ใจของพระองค์ก็มีแต่จะน้อมนึกไปหาพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ว่าเวลานี้ พระผู้มีพระภาคของเราทรงเป็นอย่างไร มีพระอาพาธหรือว่าไม่มี ทรงมีพระกำลังคล่องแคล่วดีอยู่หรือประการใด อย่างนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชา ก็มีแต่จะไม่รู้จักอิ่มด้วยราชสมบัติ ก็ยังต้องการราชสมบัติ แต่ไม่นิยมการเข่นฆ่าแล้วเพราะฟังธรรม ทำยังไง จะได้แคว้นนี้มาครองโดยที่ไม่ต้องเข่นฆ่ากัน นึกถึงพระพุทธเจ้าใจนึกถึงอยู่แล้ว ก็ให้วัสการะพราหมณ์นั้นเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ รับสั่งว่าทีแรกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ทูลตามคำของเรานะ ล้วนแต่เป็นคำที่ โอเป็นเรื่องของโอภาปราศัยสัมโมทนียกถา นั่นก็คือว่าพอกราบ ที่พระบาทแล้วนะก็ให้ทูลถามถึงความเป็นผู้มีโรคน้อยหรือไม่มีโรค ความคล่องพระองค์คือคล่องแคล่วพระองค์นะคือถ้ายังทำอะไรคล่องแคล่วอยู่หรือมีพระอนามัยดีอยู่หรืออย่างนี้นะครับ และขณะเดียวนั่นแหละกันนั่นแหละ นะก็แจ้งความประสงค์พระประสงค์ของพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ทรงทราบด้วย ว่า พระเจ้าอาชาติศัตรูนั้นจะไปยึดแคว้นวัชชี คำว่า จักทำลายแคว้นวัชชีเสียจักทำแคว้นวัชชีให้พินาศไม่ ได้หมายความว่าจักฆ่าพวกเจ้าวัชชีเสียหมดไม่ใช่อย่างนั้น ทำลายนะก็คือให้หมดความเป็นแคว้นวัชชีกลายเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นมคธ ทำแคว้นวัชชีพินาศนะก็มีความหมายเดียมนองเดียวกันนั่นแหละ ถึงแม้ย่อยยับก็เถอะคือว่าต่อไปนี้พวกเจ้าวัชชีก็ไม่ได้เป็นเจ้าวัชชีอีกต่อไป และพระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์คือตรัสอย่างไร ก็จงจำคำเอานำเอาคำเหล่านั้นมาบอก พระองค์อีกที รับสั่งอย่างนี้ ความจริงมหาอมาตย์ของพระเจ้าอาชาติศัตรูนั่นนะ ก็เป็นมหาอมาตย์ประจำแคว้นมคธ จับตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารแล้ว แกล้วกล้าอยู่สองคนคือสุนีทะกับวัสการะ ชื่อนี้ถ้าหากว่าท่านอ่านมัทธิคณิกายโดยเฉพาะแล้วก็จะเจอบ่อยๆครั้งนั้นสุนีทะพราหมณ์ครั้งนั้นวัสการะพราหมณ์อยู่อย่างนี้บางทีก็ทั้งสองคนเลยสุนีทะวัสการะเป็นคนมีปัญญามาก วัสการะพราหมณ์มหาอมาตย์ของแคว้นมคธกราบทูลรับพระดำรัสของพระเจ้าอาชาติศัตรู แล้วก็เทียมยานทั้งหลายที่ใหญ่ๆขึ้นยานลำใหญ่ลำหนึ่งยานในที่นั้นก็ไม่ได้บอกว่าเทียมม้าเทียมโคอะไรคงจะไม่เห็นว่าสำคัญ ออกจากกรุงราชคฤห์ พร้อมกับยานเหล่านั้นนั่นแหละ ไปทางภูเขาพิคิจกูฏที่พระพุทธเจ้าทรงประทับ ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นนะครับ เขานี้ชื่อว่าคิจกูฏนะคิชะแปลว่าแรง กูตามแปลว่ายอด เพราะมียอดเหมือนแรง ก็เลยเรียกว่าคิจกูฏ อีกอย่างหนึ่งเพราะมีแรงเกาะอยู่ที่ยอดจึงเรียกว่าคิจกูฏ <laughs> มีความหมายสองอย่าง ได้ไปด้วยยาน ตลอดพื้นที่ที่ยานจะไปได้คือจนถึงที่สุดที่ยานจะไปได้ ต่อจากนั้นไปก็เป็นที่ที่ไม่อาจจะใช้ยานได้ จึงลงจากยาน เดินเท้าไป ขึ้นเขาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นชื่นชมสมโมทนียกถากับพระผู้มีพระภาคกล่าวถ้อยคำที่น่าชื่นชมควรรำลึกถึงกันเขาเรียกว่า สัมโมหทนียกถาที่อันเป็นกถาที่ชวนให้ระลึกถึงกัน แล้วจึงนั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง วัสการพราหมณ์มหาอมาตย์ของแคว้นมคธผู้นั่งแล้วณ ที่สมควรส่วนหนึ่งได้กราบทูลคำ ต่อไปนี้กับพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญ ที่ เรียก พระโคตรของพระพุทธเจ้าโคตมะนี่เป็นชื่อโคตร ก็เกี่ยวกับว่าพราหมณ์นี่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนา นับถือลัทธิพราหมณ์ เพราะฉะนั้นแทนที่จะทำตาม คำของ พระเจ้าอชาตศัตรูเป๊ะว่า พอไปถึงให้พูดอย่างนี้นะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญก็พูดก็กราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญ พระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นใหญ่ในแคว้นมคธ พระโอรสของพระนางเวเทหี ขอถวายบังคมพระยุคลบาทของพระโคตมะผู้เจริญด้วยเสียงเกล้า ขอทูลถามถึงความเป็นผู้มีโรคน้อยมีพระอาพาธน้อย ความคล่องแคล่วพระองค์พระกำลังพระ ข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญพระเจ้าอาชาติศัตรู มีพระราชประสงค์จะเสด็จไปปราบปรามแคว้นวัชชี พระองค์จึงตรัสอย่างนี้ว่าเพราะพวกเจ้าวัชชีทั้งหลาย เหล่านี้มีฤทธิ์มากอย่างนั้นมีอานุภาคอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราขอจักถอนทำลายแคว้นวัชชีเสียจักทำแคว้นวัชชีให้พินาศ จักทำแคว้นวัชชีให้ถึงความย่อยยับ ดังนี้ นี่คือคำที่วัสการพราหมณ์ กราบทูลต่อพระผู้มีพระภาค สมัยนั้นเลยท่านพระอานนท์ยืนถวายงานพัดอยู่เบื้องพระปริศแดง อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง เบื้องหลัง นะ ของพระผู้มีพระภาคครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า นี่ในอานนท์เธอได้ยินมาว่าอะไร เจ้าวัชชีทั้งหลายยังประชุมกันเนืองๆยังประชุมกันมากอยู่หรือ คือเป็นผู้มากด้วยการประชุมกันอยู่หรือ ท่านพระอานนท์ก็กราบทูลว่าข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายประชุมกันอยู่เนืองๆยังประชุมกันอยู่มากพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าดูกระอานนท์ ก็เจ้าวัชชีทั้งหลาย ยังประชุมกันเนืองเนืองยังจักประชุมกันอยู่มากตลอดกาลเพียงอะไร ดูกระอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้เลยตลอดกาลเพียงนั้น เป็นอันว่า พระองค์ ตรัสถึงเหตุ ที่ทำให้เจ้า พวกเจ้าวัชชีสามัคคีปรองดองกัน แน่นแฟ้นซึ่งเป็นเหตุให้แข็งแกร่ง กองทัพไหนๆก็ไม่อาจ จะตีให้แตกพ่ายได้นั่นเอง ข้อแรกนั่นก็คือว่าประชุมกันเนืองเนือง แล้วก็เป็นผู้มากด้วยการประชุม รักสำถาม ต่อไปว่าดูกระอานนท์ เธอได้ยินมาว่ากระไร เจ้าวัชชีทั้งหลายพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกวัชชีพึงทำอยู่หรือ พระอานนท์ก็กราบทูลว่าข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายยังพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีพึงทำพระเจ้าค่ะ ข้อก่อนนะก็เกี่ยวกับว่า ประชุมกันอยู่เสมอเสมอมากโดยการประชุม แต่ข้อนี้ข้อที่สองนี่เวลาประชุมนั้นพร้อมเพรียงกันประชุม หมายความว่ามาพร้อมกันเวลาเลิกก็เลิกพร้อมกัน และก็พร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีพึงทำด้วย ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ พระพุทธเจ้าก็รับสั่งต่อไปอีกว่า ดูกระอานนท์ก็พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายจักพร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุมพร้อมเพรียงกันทำกิจที่พวกเจ้าวัชชีพึงทำอยู่ตลอดกาลเพียงอะไร ดูกระอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมไม่ได้เลยตลอดกาลเพียงนั้น ตลอดเวลาที่ประพฤติอย่างนี้ จะมีแต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่าเอาแต่ประชุมอย่างเดียวไม่พอเวลาจะประชุมกันก็ต้องพร้อมเพรียงกัน ประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกด้วยนะและก็พร้อมเพรียงทำกิจที่ควรทำด้วยเป็นข้อที่เท่าไหร่ ที่สองนะครับ รับสั่งต่อไปว่าดูกระอานนท์เธอได้ยินมาว่ากระไรเจ้าวัชชีทั้งหลายไม่บัญญัติข้อที่ไม่เคยบัญญัติไว้ ไม่เพิกถอนข้อที่บัญญัติไว้แล้วยังสมาทานวัชชีธรรมแบบโบราณ วัชชีธรรมโบราณตามที่บัญญัติไว้ประพฤติกันอยู่หรือ คือประพฤติกันอย่างนี้อยู่หรือ พระอานนท์ก็รับสั่งก็กราบทูลว่าข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายยัง ไม่บัญญัติข้อที่ยังไม่เคยบัญญัติไว้ไม่เพิกถอนข้อที่ได้บัญญัติไว้แล้ว ยังสมาทานวัชชีโบราณ วัชชีธรรมโบราณตามที่ บัญญัติไว้ประพฤติอยู่ ประพฤติอย่างนี้กันอยู่ ดูกระอานนท์ก็พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายยังไม่บัญญัติข้อที่ยังไม่เคยบัญญัติไว้ไม่เพิกถอนข้อที่ไม่ได้บัญญัติไว้ยังจักสมาทานวัชชีธรรมโบราณ ตามที่บัญญัติไว้และประพฤติกันอยู่ตลอดกาลเพียงอะไร ดูกระอานนท์เจ้าวัชชีทั้งหลายพึงหวังได้แต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมมิได้ตลอดกาลเพียงนั้น ข้อนี้ก็เกี่ยวกับว่า เป็นเรื่องของกฎหมายหรือกฎระเบียบแบบแผนกฎกติกาของบ้านเมือง ที่บัญญัติไว้ให้ทำอย่างนี้ให้ประพฤติอย่างนี้สำหรับคนที่อยู่ในเว้นแคว้นสังกัดเว้นแคว้นวัชชีทั้งหลาย สิ่งที่บัญญัติไว้ก็คงไว้นะ ไอ้ที่ไม่บัญญัติก็ไม่เที่ยวมาเที่ยวบัญญัติเพิ่มเติม ของที่บัญญัติไว้ก่อน ข้อที่บัญญัติไว้ก่อนก็ไม่ถอดถอน ยังสมาทานคือตั้งใจจะประพฤติ ให้เป็นอย่างนั้นกัน ไป เมื่อเป็นอย่างนี้ก็หวังได้แต่ความเจริญหาความเสื่อมไม่ได้เลย ข้อที่สี่ต่อไป อันนี้เป็นอปริหานิยธรรมนะ แปลว่าธรรมอันเป็นเหตุแห่งความเจริญหรือความไม่เสื่อม ดูกระอานนท์เธอได้ยินมาว่ากระไรเจ้าวัชชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชา เจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าของเจ้าวัชชีทั้งหลายและยังเชื่อถือถ้อยคำที่ควรฟัง ของเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าทั้งหลายเหล่านั้นอยู่หรือ คือรับสั่งถามว่า พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายยังทำอย่างนี้หรืออยู่หรือเปล่า นั่นก็คือมีเจ้าวัชชีซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ซึ่งเป็นผู้ที่ควรเคารพควรนับถือควรบูชาควรสักการะ เป็นผู้ที่ พวกวัชชีทั้งหลายควรจะเชื่อถือเชื่อฟังคำพูด ปรากฏว่าพวกเจ้าวัชชีก็ยังคงทำอย่างนั้นอยู่ ยังสักการะเคารพนับถือบูชา ยังเชื่อฟังคำของเจ้าวัชชีที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้แก่ผู้เฒ่าเหล่านั้นอยู่ พระองค์ก็เลยรับสั่งว่าข้อ พระอานนท์ก็เลยกราบทูลว่าข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่า พวกเจ้าวัชชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าของเจ้าวัชชีทั้งหลาย และยังเชื่อถือถ้อยคำที่ควรฟังของเจ้าวัชชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าทั้งหลายเหล่านั้นอยู่พระเจ้าค่ะ ดูกระอานนท์ก็พวกเจ้าวัชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจ้าวัชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าของเจ้าวัชีทั้งหลาย และยังเชื่อถือถ้อยคำที่ควรฟังของเจ้าวัชีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ตลอดกาลเพียงอะไร ดูกระอานนท์เจ้าวัชีทั้งหลายก็พึงหวังความ ได้แต่ความเจริญอย่างเดียวหาความเสื่อมมิได้ เป็นอปริหานิยธรรมข้อที่สี่ นะยังมีอีกนะครับมีถึง7ข้อนะ ดูกระอานนท์เธอได้ยินมาว่าอะไร เจ้าวัชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่าข่มเหงกักขังหน่วงเหนี่ยวกุลสตรี กุลกุมารี ในสกุลทั้งหลายอยู่หรือ พระอานนท์ก็กราบทูลว่า ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ยินมาว่าเจ้าวัชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่า ข่มเหงกักขังกุลสตรี กุลกุมารีในสกุลทั้งหลายอยู่พระเจ้าข้า คำว่าไม่ฉุดคร่าก็คือว่าถืออำนาจบาตรใหญ่ ฉุดตัวเอามาข่มเหง อรรถกถาบอกว่าได้แก่ข่มขืน ทูสติข่มขืน ถ้าหากว่า ประพฤติดีงามไม่ทำอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นพระองค์จึงรับสั่งว่า ดูกระอานนท์เจ้าวัชีทั้งหลายไม่ฉุดคร่าข่มเหงกักขังกุลสตรี ทั้งหลายกุลกุมารีในสกุลทั้งหลายอยู่ตลอดกาลเพียงอะไรดูกระอานนท์เจ้าวัชีทั้งหลายก็พึงหวังได้แต่ความเจริญ อย่างเดียวหาความเสื่อมไม่ได้เลย การทำร้ายข่มเหงผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งความเสื่อม อีกข้อหนึ่งนะ ดูกระอานนท์เธอได้ยินมาว่าอะไร เจ้าวัชีทั้งหลายยังสักการะเคารพนับถือบูชาเจดีย์